ก็สักครึ่งโลกว่าก็เอามาไว้นี่ ยังทำไม่เสร็จหรอก
สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับวันนี้พาเบิ่งสวนคุคุดครับ ชาวนามืออาชีพครับนี่ ชาวนาหรือข้าราชการมืออาชีพ <laughs> นี่ครับ
เข้าหน้าชาวหน้า
อันนี้เป็นบ่ออนุบาลครับ
บ่อยากเสือนะว่าเป็นข้าราชการ
ลูกออดลูกออดครับนี่ ลูกออดนี่เออลูกกบครับ
มันกำลังจะกัดขาแล้วมันซีดูกินกัน
มันกัดขากัดขาเจ้าของอยู่บ่
มันกัดขากันเลยนะ
นี่ครับ เออ
นี่มันมีหางแล้วนี่มันมันขึ้นแล้ว
กินแต่แหละตัวใหญ่มันก็กัดออกแหละเออนี่แม่น
มันแย่งกันนะ นี่นี่ขึ้นแล้วเนี่ยสี่ขาแล้ว
อีหัวกับ
อันนี้บ่อนี่เลี้ยงปลาสุยางเนาะ
สี่ยาง
สุยาง นี่ครับน้ำขาวน้ำบอกข้าวโพด พวกข้าวโพดงามครับ นี่คู่
กำลังจะขุดปลูกอยู่เราจะปลูกพริก
นี่ครับ
รอบนี้ก็พอแล้ว
เอ้ยทนกินดอกปลูกพริก
มันบ่ได้ การเรื่องกินนี่ต้นเดียวมันก็กินได้แล้ว
พอพออยู่พออยู่ ก็เหลือก็ค่อยว่ากัน กินก่อน
ให้อาหารมันหูกินแต่น้อยแล้วเนาะ
หน่อยอย่างนี่
ถ้าหัดให้มันกินนะ
สองอาทิตย์เออสามอาทิตย์
ตอนแรกให้มันกินไข่กันบ่
เฮ้
เห็นเขาบางคน
กินไข่แค่สองสาม
อันนี้บ่อันนี้
สองสองวันบ่ถึงบ่
นั่นแหละ
หัวอาหารนี่แล้ว เดี๋ยวมันก็กัดกินเอง
อันนี้บ่ที่บ่ที่บ่ท่านที่บ่ท่านอันนี้
บ่ได้เห็นอย่างเลยเพราะเม็ด
มาท่านดำ ผมมีน้ำ
เกือบยี่สิบไร่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเลย
นี่ครับ
คนละเรื่องเลย
พามาดูกบครับ
ภาคถนนสองสี่
ชาวนามืออาชีพ แต่บ้านพระแก้วอะไรน้ำเต็มงานนาเลยเนาะ
นั่นแล้วถึงว่า
คือคือ
ปลูกปลูกซื่อๆจะเสียกันได้กินเนาะ
อ่าปลูกซื่อๆนั่นแหละ
ก็เลยยัง
แต่มันอยู่กับปลวกปลวก
พ่นพ่นปวกจอมปลวก
ปลวกปลวก
นี่กำลังลงผัก
ของดีอยู่ที่ปลวก
กาด โอ้อันนี้เป็นตัวแล้วนี่
ฮะ
มีขาแล้วตัวนี้
เริ่มไม่ละ เดี๋ยวเพาะมาอีก
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเยอะเลย
เออพอพันไม่พันยังอยู่อยู่
เห็น
กำลังท้อง
ร้อยมันข่มขืนกันเวลาฝนตก
อีไม่ต้องตกแล้ว
ตัวมันเลยบ่
ตัวมันเลยระมงระมังระมงระมังร้อง
ปุงปังปุงปังเลยเนาะ
เลี้ยงเลี้ยงไก่เนาะมันได้มันได้ดี
ตอนนี้กระชุ
โอ้คนหาซื้อไก่นี่โอ้โห
ร้อยห้าบาท
กิโลละ
จับเอาพร้อม
ร้อยห้าบาท
ก็ได้ไปขายเนี่ยก็ไม่จับเลย
มาจับพร้อม นี่อู้ เซลเลยกอผักบุ้ง นี่ครับ กบกับลูกออสมีทั้งลูกออสมีทั้งกบ
อันนี้กินแค่หัวอาหาร
ใหญ่
ไม่ต้องให้
นี่ครับ
ต้องให้ยังไงนะ
สวนคู่ครุฑครับปักพริกขาว
ถ่ายน้ำนะ
ใช่ระบบใดครับ
นู่น ต่อลงนู่นเลย แต่ก่อนเราเลี้ยงนี่เลี้ยงสองเดือนเลี้ยงสองเดือนเสร็จแล้วก็ลงนี้
ปล่อยงานน่ะ
อ๋อแล้วเอาลงนี่เลย
ให้มันบ้าง โรยโรยไปเรื่อยๆตามมันก็หากินของมัน ปล่อยปลาปล่อยหอยหอยมันก็กินขี้กบ
อืม เฮ็ดปานนี้น้องบ่ได้หยัง
พอถึงเวลาก็กินกบไงไหม
เออกินกบไง
เออเปิด
เปิดเอาเนื้อกองเฟือง
จับเอานี่ตอนนี้อยากกินก็เปิดจับเอา
มันนอนแถวนี้เลย
ธรรมชาติแท้เลยตัวนี้ของแท้แน่นอนเลย
นี่แหละกบธรรมชาติ
โอเค
นี่ครับบักพริกขาวเอ้ย
ไอ
นี่
เขาอยากกินแบบธรรมชาติของเรา
ขาวพริกปีบ้านเฮานี่ ถ้าปลูกอ้อมสาสิต้นเก็บบ่
เป็นอะไรเนาะ
ฮะ
ปลูกอ้อมสาต้นเก็บบ่นี่พริก
โอ้ยก็ไม่รู้แล้ว
คุณเด้บอยมันปูไว้อยู่
นั่นแหละ
กำลังขุดอยู่
ก็มันปูไว้อยู่นะ
กำลังจะเดิน
ผ้ามันมาแต่เว้นมันมาจะไปแต่เว้น
กำลังจะเดินในไอ้ สปริงเกอร์อยู่
อันนี้ก็เคยน้ำ
ไปปั๊มอยู่ตอนนี้ อันนี้ก็ปั๊ม ลงสระอยู่ยังยังไม่มีเวลาปั๊มเลย ทำโน่นทำนี่นิดหน่อย
โอ้บ่มีเวลาอย่างใดหลายเลย
สามทุ่ม สองทุ่ม
สูตรเดียวสูตรเดียวกันเลยไหม ทำมืดจังเขาเงื่อนก็ต้องมานับเว้น
อ่ะบอยอ่ะบอยมันอยู่แต่ในสวนนี่
ก็อยู่ในนี้เนาะก็อยู่แถวนี้ไม่ได้ไปไหน สวยๆ
อันนี้ยังครับแตง
แป้งเป้ง
นี่ เดี๋ยวมือมาเป็ดเสียมาเอานอมเด้อมือนั้นมาท่านใดนอมันไอ้กล้วยเขียวนี่
กล้วยยัง
เขียวหอมทองอ่ะเสิร์ชเอาไปพอเสิร์ชเอาไปร้อย
กล้วยเขียว
ร้อยโลตะกี้
ผม
เอ๊ะเอา
ปลูกว่าบ่เกิดมันมันมันเกิดของห้อยนั่นกินเบิดยังวะ
นี่ครับ ผักซี
ของห้อยของห้อย
นี่ยัง
สลัด
ข้างนะครับมันกินเบิด้
โอ ยนี่
สะเดา
นอเดียว
นี่สะเดาโอ้ยพริกขาวมันก็พอไปหลายตัวนี่
เอา
นี่เศร้าอันเนี้ย
ดูเขาเพาะ
นี่ครับ นี่ พริกขาวครับ
ของ อีหยังนี่
อืม
อันนี้ใส่ดินยังนี่ก็ยังมันขึ้นดีเลย
นี่
ฮะฮะ
นี่บักทุเรียนกับจิปูครับนี่
บักสารพัดดินละ
เออ
ดินนู่นละนู่นปลวก จอมปลวกนี่ขี้ไก่
เงาพอเม็ด
อ่าขี้ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ขี้